นี่น้องเซนจะทำอะไรให้ป้าฝน
จะทำจะทำรถให้ป้าฝน
น้องเซนจะล้างรถให้ป้าฝนเหรอ นี่รถคันไหน อันนี้
ชมพู
รถสีชมพู
สีม่วงด้วย
สีม่วงด้วยอืมล้างให้สะอาดนะคะ อืม อืม
น้องเบาๆได้ไหม
ฝาได้ โอเค โห อ่าใส่น้ำยานิดเดียวพอ โอเคอันนี้เดียวพอนะคะ พอแล้วเก่งมาก พร้อมยัง
พอแล้ว
ลุยได้ สีสวยเลยเหรอ
ข้างในข้างในนี่มันมีสีสวยได้เหรอ
ใช่มันเป็นสีชมพู มันก็เลยกลายเป็นฟองสีชมพูชมพู อืม พอยังน้ำพอยังลูก
เลย
โอเคน้ำพอแล้วนะ
เออ
พอแล้วพอแล้ว ลุย โอ้โหโอ้โห
ถ้าผมต้องช่วยนะ
อืมป้าฝนต้องช่วยน้องเส้นอยู่แล้ว
ป้าฝนมาอีก
ครับเอาอีกอ่ะนี่ไงเอาอีก เส้นขัดปูนออกไหม โอ้โห เลย น้องเซนชอบช่วยป้าฝนไหม
ชอบ
<laughs> แล้วป้าฝนหาอะไรให้ทำน้องเซนชอบชอบทำทุกอย่างเลยใช่เปล่า
ใช่
อืม สนุกด้วยเนาะ อืม
บ้าฟังเอาอีก
เอาอะไรนะ อ่ะน้องเซนใส่ทำให้หน่อย เอาฟองน้ำให้ป้าฝนเอาเอาฟองเยอะๆ จุ้มจุ้มจุ้ม เอาฟองน้ำเยอะๆให้ป้าฝนนี่ อ่ะถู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  <laughs> วันนี้ล้างรถจะร้องเพลงอะไรไหมครับ
ทำเพลง ทำเพลงเดือนสิบสอง
<laughs> ใกล้สะอาดแล้วรถฝนใกล้สะอาดหรือยังครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วอ่ะต่อต่ออีกนิดนึงใกล้แล้วใกล้สะอาดแล้ว หลานบอกใกล้สะอาดแล้ว เล่นฟองเหรอ ล้างรถ เป็นรอยนิ้วเลย เฮ้ยเป็นรอยนิ้วเลย เฮ้ยเป็นรอยนิ้วเลย
โอ้
ไปล้างน้ำกันดีกว่าน้องเซน
ยัง
ยังอ่ะเอาถูอีกอ่ะ บอกว่าเดี๋ยว
ไม่สะอาดเหรอ
ไม่สะอาดโอ้โห นี่ขมักเขม้นสุดๆน้องเซนเตรียมตัวล้างน้ำนะ
ล้างมือกัด มือหลาน
น้องเซนเตรียมตัวล้างน้ำกันดีกว่า ถูก่อนถูก่อน เร็วเร็วเร็วครูบอกให้รีบเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวไม่ออก
เศษปูน เอ้า
ไปขอล้างน้ำกันดีกว่าน้องเซน
ยัง
ยังอ่ะเอาผู้อีกอ่ะ กูบอกว่าเดี๋ยว
ไม่สะอาดเหรอ
ไม่สะอาดโอ้โห หืมขมักเขม้นสุดๆ เออ อยู่อย่างนี้นะ อ่า
อ๋อ เสร็จแล้ว
ราดน้ำหรือยังราดน้ำกัน
เอาอาบน้ำได้แล้ว
ยังอีกพอแล้วราดน้ำแล้วเปล่าอ่ะ
เปิดน้ำเลยไป
เปิดน้ำเปิดน้ำเปิดน้ำนี่อันนี้พวกผลราดแล้วนะนี่
ยัง
อ่าเดี๋ยวน้องเซนราดน้ำได้แล้วสะอาดแล้วเนี่ยโอ้โห นี่อ่าเย่หมดแล้วไปราดน้ำกัน
ไปแล้ว ผมจะไปออกกำลังกายแล้ว
น้ำเซนเร็ว
ไปล้างมือลูก
อ่าเซนทำเซนทำนี่
บายบายมือ
โอเค
ล้างมือหนูก่อน
นายก็ตา
ล้างให้สะอาดหรือว่าล้างให้เละก็ อุ้ย ล้างให้เถอะ ลุย